แล้วก็
เออ
อีกหนึ่งคำขอบคุณก็คือมาจากทางพรรคเพื่อไทยนะคะที่หลายคนก็บอกโอ้ครั้งนี้ชวดไปแต่ว่าทั้งแกนนำแล้วก็หลายท่านสมาชิกพรรคเนี่ยก็ได้ออกมาขอบคุณประชาชนแล้วก็บอกว่าถึงแพ้แต่ก็คือสู้ต่อนะเดินหน้าต่อ
ทำไมฮะ เออ Keep walking
อืมแบบนั้นเลยนะคะ
นะ ฮะ
อ่ะหนึ่งท่านที่ออกมาขอบคุณประชาชนที่ออกไปใช้สิทธิ์กันนะคะก็คือคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีมีการโพสต์ข้อความนะคะผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของคุณจุลพันธ์ออกมาขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งลงเสียงประชามติไม่ว่าคุณจะเลือกใครนะคะแต่ว่าทุกเสียงเนี่ยก็คือพลังสำคัญของประชาธิปไตยรวมไปถึงความหวังของประเทศนี้ค่ะ ข้อความของคุณจุลพันธ์นะคะก็ยังได้พูดถึงทีมแกนนำคนสำคัญของพรรคนะคะที่ต่างออกมาแถลงขอบคุณนะคะทั้งในส่วนของสมาชิกพรรคเพื่อไทยเองผู้สมัครสสทีมงานอาสาสมัครทุกคนที่ต่างทำงานหนักมาตลอดกว่าห้าสิบวันที่ผ่านมา
ครับ
แล้วก็ยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยจะไม่หยุดทำงานเพื่อประชาชนอย่างคุณไกด์บอกอะนะ keep walking นะคะก็จะทำหน้าที่ต่อ
อือฮึ เออไปเดินต่อเดินต่อ
ใช่ไม่ว่าจะเป็นในสภานอกสภาและในทุกพื้นที่ที่ประชาชนต้องการด้วยเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณจุลพันธ์ก่อนค่ะ
ครับ
เรากราบขอบพระคุณ สำหรับพี่น้องประชาชนทุกท่านที่ได้ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งเดินหน้าระบอบประชาธิปไตยแล้วก็กราบขอบคุณทุกคะแนนที่ให้กับพรรคเพื่อไทยครับเป็นกำลังใจที่พวกเราจะเดินหน้าในการทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน ต่อไปนะครับส่วนเรื่องของผลการเลือกตั้งเนี่ยในขณะนี้ก็อาจจะยังไม่ไม่จบสิ้นนักนะครับยังอยู่ในขั้นตอนของการรวบรวมคะแนนต่างๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามพรรคเพื่อไทยยืนยันครับเรายึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยนะครับยึดมั่นในระบอบรัฐสภานะครับก็คงจะเป็นภาระหน้าที่ของทางพรรคที่ได้รับคะแนนเสียงมากที่สุดนะครับในการไปเดินหน้าเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลต่อไปนะครับส่วนพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทใดนะครับเราจะทำงานให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่เต็มกำลังความสามารถที่เรามีอยู่ครับ
เป็นเสียงขอบคุณจากคุณจุลพันธ์นะคะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและแน่นอนพูดถึงเพื่อไทยก็ต้องพูดถึงหนึ่งท่านนี้ก็คืออาจารย์เชนนะ
ฮะ ครับ
รองศาสตราจารย์ดรยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์นะคะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยก็ได้มีการโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก เหมือนกันบอกขอขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่พี่น้องประชาชนมอบให้พวกเราในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครั้งนี้มากครับผมสัญญาว่าทุกๆกำลังใจและความไว้วางใจที่ท่านมอบให้จะไม่สูญเปล่าพวกเราจะทำงานหนักเพื่อพี่น้องทุกคนเหมือนที่เราทำตลอดมาเพราะพรรคเพื่อไทยหัวใจคือประชาชนครับนะคะนี่ก็เป็นข้อความนะคะผ่าน เฟซบุ๊ก ของ รองศาสตราจารย์ดรยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์หรือว่าอาจารย์เชนนะก็คือหลายคนบอกว่าจริงๆก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่แบบน่าจับตามองฝีไม้ลายมือผลการทำงาน
แต่จริงๆเออ ออร่าออร่ามา
เออแล้วก็อาออร่าอย่างที่คุณไก่บอกอ่ะคุณไก่ชอบแซวว่าอาจารย์เชนอ่ะหน้าเด้งทั้งที่แบบลงพื้นที่ไปหาเสียงก่อนหน้านี้ใช่ไหมทั่วทุกภูมิภาคจะบอกว่าตัวจริงเด้งกว่านั้น
เนี่ย ใช่ <laughs> เออใช่ใช่ใช่ จริง เสียดายเมื่อวานคุณ
จริง
คุณก็ไปเพื่อไทย คุณน่าจะถามคุณน่าจะถามผมให้หน่อยว่าเขาซื้อครีมยี่ห้ออะไร
ใช่ใช่ เคล็ดลับใช่ไหมคะเออนะคะก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่มีความสามารถนะ
เออ นะ เออ
อืม